ครับผมนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้นะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องผมนะก็
Okay.
หลังจากหายไปนานนะก็จะยิงยาวนะลงให้ยาวๆเลยนะครับก็สำหรับเมื่อวานนะครับก็เอาคืนมันได้นะสำหรับหวยฮานอยนะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับก็เด่นหนึ่งและเด่นสามนะครับเข้าไปที่เด่นหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะมาดูกันนะว่าฮานอยจะได้ตัวไหนนะครับส่วนลาวเมื่อวานนะครับเอามันไม่อยู่นะครับเดี๋ยวจะพยายามปรับให้เข้าดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไล่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับวันพฤหัสนี้นะครับก็เดี๋ยวมาไล่เลยนะว่า
Okay.
ใช้สูตรไหนดีนะครับก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับได้ตัวไหนนะครับก็ฝากติดตามนะครับ รับชมไปพร้อมกันเลยนะครับไม่ต้องข้ามไม่ต้องกอนะครับจะได้ไม่งงนะครับแบบบางคลิปนะครับก็เมื่อวานนะครับก็ให้หวยฮานอยในคลิปลาวนะครับถ้าเกิดใครกอก็ ไม่ได้ฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ได้เด่นสองตัวเหมือนเดิมนะครับก็จะได้
Okay.
เลขห้านะครับแล้วก็ เลขเจ็ดนะครับห้าและเจ็ดนะครับสำหรับเด่นฮานอยนะครับวันที่สิบสามตุลานะครับก็มาดูกันนะครับส่วน ตัววินนะครับตัววินก็ตามที่บอกทุกคลิปนะว่าใครมีสูตรนะครับก็เอาไปจับกับสูตรได้เลยนะครับ
Okay.
มาดูกันนะว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
Okay.
ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นให้เลยนะครับก็ฝากนะครับ เพื่อวันไหนที่ไม่ได้ลงใน ในช่องนะครับก็จะได้ลงใน กลุ่มนะครับ
Okay.
ก็สำหรับและสำหรับใครที่หาเว็บเล่นนะครับหรือหาเว็บใหม่ๆที่ อยากสมัครใหม่นะครับก็ Betway นะครับเว็บ Betway เลยนะครับก็ฝากไว้นะครับก็จะได้มีลงให้กันยาวๆนะครับก็ ฝาก กันด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวเด่นจับคู่กับตัวอะไรนะครับก็จะได้ ห้าศูนย์ครับ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ ห้าสามนะครับ อันนี้เป็นห้าสามนะครับ ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับเลขเจ็ดก็จะได้ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับก็เลขที่ให้ไปนะไม่ต้องเลือกเล่นหมดทุกตัวนะไม่ต้องเลือกเล่นหมดทุกตัวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่
Okay.
ชอบการให้หวยแนวนี้นะครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับตามต้นคลิปเลยนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจสมัครเว็บใหม่นะครับหรือหาเว็บที่เล่นหวยนะครับก็บาทละเก้าสิบห้านะครับค่อนข้างสูงนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับ เว็บนี้การันตีนะเพราะว่าผมก็เล่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับก็สวัสดีครับทุกท่าน